สวัสดีค่ะ มาพบกับอีสานฮอลแลนด์ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เรามาถึงเดนมาร์กนะคะ และคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ
ว้าผึ่งมีเสือมา ตอมโอ้ยนี่แมงเหลี่ยมตอนนี้
แม่งเหี่ยว
ฉันเจอแมงเหลี่ยมบ้านเฮา เออ
Is
แมงเหลี่ยมแบบนี้
heel veel bijen vlinders. Maar nee.
ย่าโมยอะ สวยมากเลยค่ะ ตรงนี้ อ๋อ ลูกัสก็วุ่นแต่เก็บก้อนหินนะคะ เก็บก้อนหิน เอากลับว่าได้ดอกลูกอันนี้มันใหญ่โพดคุณ
Wow.
มีแต่ก้อนหิน
Ik moet deze hebben.
มีแต่ก้อนหินงามๆเออเคยเก็บเอา
Nog hier ook steen hebben.
ไก่ป้ามน
Dat fluitjes.
ตอนนี้ลิซ่ามา
ลูคัสทำเก็บไข่
ดูไก่ป้ามนแล้วนะคะ
Hij doet niks, papa een grapje maken.
Eten.
ลิไก่กินใบไม้เหรอลูกไก่กินผักเหรอ
ไหนลูกไข่อยู่ไหนอ่ะ มีไข่เยอะเลย
ดีไหม
ไม่มีแล้ว
Wauw.
ว้าว เดี๋ยวเมียบ้านเหรอวะนี่สวย
อืม ไหนบ้างนะใครโอ้หนึ่ง
ไข่หน่วยบ่ใหญ่ดอกเต้น ไปนี่แหละลงออกมามา
ลิซ่า อันนี้ป้าบักอื้อบ่มอน
เออ อันนั้นแตงกวาอยู่เนี่ยน่ะนะ
ป้า
แต่มันช้าไปหน่อยมันยังไม่เป็นดอก พาลิซ่าไปเก็บแตงกวาดีกว่า ไป
มามาถือให้มา ถือให้
ระวังอันนี้นะมุ
Uh, naar de bloeien.
มุระวังอันนี้นะ
เออเออเออ หมูอันนี้คือแตงกวาป้ามน
แตงกวาเยอะมากนี่เห็นไหม
ตั้งแตงกวาลุงอุดิก ฉันไม่ได้เอาไอ้ยังกับต้นมะเขือ
อือฮะ
มาซ้ำเพราะว่า มันไม่มีหม่องใส่
เออว่าเป็นยัง
En de gogel.
แล้วมันก็ตัวน้อยๆนึงมันสิได้กินสำหรับมะเขือ
อืม ก็เป็นยังดอก
กลมๆเหมือนปะปะ
กงกง
and uh tomat เอาลิซ่าลิซ่าเอาไข่วางลงลูกมันสิแตกลูกว้ายเอาคือวางแห้งแท้
แม่มีเอดีดูสิ
ลิซ่า
Yes, I see.
You speak
Okay, good.
เรา
one
เราจะเอาไปตำใช่ไหม
เนี่ย ตามบ่ตามก็เก็บเลยเพราะว่ามันมันใหญ่แล้ว
เอามา เออ มันใหญ่แล้วมันวะ
One euro.
อันนั้นอยู่อันอยู่ฮอลแลนด์ขายอันหน่วยละละยูโร
One euro. Then Denmark now in summer not so expensive.
เก้าสิบเก้าเซนต์อ่ะยูโรหนึ่งพอดี
Hier.
Wow.
It's a big.
Ik wil niet.
It's a
ลูกกัดบ่สนอย่างเลยลูกกัดไปเก็บแต่ก้อนหินอย่างเดียวเลยว่ะ
Stenen.
one two three โอ้อันนี้ไม่ขายกินก็แตงก็กินยังไม่กินเลยมันนะปวดหัวคนแล้วมันไม่ไหวไม่ไหว
Is zo ook. Wauw.
ว้าว
Het is een mooi.
โมยสวยยังก็สวยหมด
มอย
Beautiful, mooi.
beautiful
สวยโมยสวย
มอย
Mooi.
มอยว้าวโอ้ be careful this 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 this
ไปไปออกไป พ่อไป อันนี้คือของสะสมลุงอุลีนะมัง นิดลูกัสไกอะไรเม็ดโอ๊กคันมักนิดปักกันนะเฮียนะของของลุงอุลิกนะครับนะ
Kijk daar. Mama,
เออ
ik wil dit hier zien.
โอ้ อุลิกคุณลุงอุลิกก็สะสมหิน
Mama, maar kijk, bot.
เยอะมากเลยนี่แหละ
Botten.
ลูกัสก็ชอบ
Grote, grote bot.
ดูอันนี้อันนี้อันนี้ bijzonder bijzonder deze นะ
Hm, deze.
สวยไหมสวยมากเลย อันนี้ลูกัสก็มีนี่สีชมพูเชลเดยาวครับอก
Ja.
รู้กันไม่ไม่สนใจอะไรเลยกินเก็บหินอย่างเดียว
ลูกา
Ja.
วีเมเนเมนนะครับเมเนเมน
Ja.
เออสิว่าเต็มรถ <laughs> ปาดบ่ห่วงอีหยัง เลยห่วงแต่หินอย่างเดียว
Hier heb je mooie,
เลยลูก
hier heb je mooie stenen, toch?
ย่า มีเฮียบนนั้น
Ja.
เอ๊ะ
Ja.
เลิกเขียน
Ja.
<laughs> สวรรค์ของลูกัสเลยที่นี่ใช่ไหมมีหินเยอะ ดอกไม้ป้ามนก็สวยนะนี่นะ ไม่ได้เอามาให้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีที่ รถเต็มนะคะ ข้างหลังรถมันไม่ มันไม่พอใส่นะคะ แล้วก็ ดอกไม้มันก็แตกออกเรื่อยๆนะคะ ทุกปีมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มันขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆได้นะคะ นี่ดอกไม้ สวย วิลิลลี่
นี่
ว่าสิจับแมวมา
อะไรวะ อะไรวะ
Onder de bank.
มันตกใจเด็กหน่อยผู้นี้ว่าเป็นผู้ใด
Is die jou?
เออมันถ้า ได้ชิมเนาะ
Is die jou? Poes.
ไอเนี่ยปิดประตูอะ
เอ้ยพุชหนูจะจับแมวเหรอลูกอุ้ยซ่าย้อนเนียง เข้าไป
Poes is onder de bank.
ไอเนี่ยจับลิลลี่พอดีเอลิซ่าเหมือนกันพอ
Lily?
ลิซ่าหาอยู่พุ่นเอาลิลลี่อยู่พี่ซ่าลิซ่านี่ลิลลี่อยู่นี่
ลิลลี่
นี่ <laughs> เขาลิลลี่มาหอดพี่เหรอเธอไปหาอยู่ใต้โซฟา
Mad.
วี
แต่ของลิลลี่เด้เนาะ
ลิลลี่ <laughs> มันจอยเขาก่อนปะ
มันจะต่อ
ตอนนั้นมันเป็นหนาใหญ่ๆเด้
Hier wordt zo.
เอาเพิ่นอยากมีส่วนร่วมวีเอา
Oh no. Heb jij een melk?
Hun kan ikke lide den.
มันมาค่ะเด
Yes.
Mor, har vi mere af det der?
Yes. Dit, dit, on the side.
Yes.
Just
ไปแล้วลิลลี่ไปแล้ว
Okay.
one like this, one like this.
Okay.
See? En dan een keer.
Ik een mot zijn. Ik een mot.
ลิซ่าไปนานาเดฟ้าคือเจ electric
Ja, Lucas.
ค่ะต้องระวังอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าลิซ่านะคะ เวลาออกมาข้างนอกนางก็จะวิ่งมาทางคอกไก่คอกหมูนะคะ เพราะว่านางชอบนะคะ ต้องระวังมากเวลานางจะวิ่งมาทางคอกหมูนะคะ เพราะว่าเพราะว่าคอกหมูจะมีรั้วกระแสไฟฟ้านะคะ ตอนลูกัสมาครั้งแรกนะคะ ลูกัสก็เจอคอกหมูดูดไปค่ะหนึ่งรอบนะคะ จากนั้นก็คือเข็ดแล้วก็ไม่กล้าเข้าใกล้อีกเลยนะคะ
Niet lieverd. Auw. Auw.
ลูกัสเห็นพี่อัญญาวาดเอ่อ
เดี๋ยวแม่ไปเปลี่ยน
วาดเอ่อภาพบนท่อนไม้นะคะ ก็อยากจะวาดเหมือนกันนะ ก็เลยไปไปหาเอาไปไปแอบเอาท่อนไม้ของลุงอุลิกมาวาด
พื้น
<laughs> ฟืนเออฟืนฟืนเนาะ
โอ้ดูดูดูกันจะวาดอะไร
อ๋ออันนี้อันนี้ไม้อย่างนี้อันนี้เป็นอย่างนี้นี่อ่ะ
Nee, en mij
ฟายาวาดไหม
Ga je? Ga je? Dus bamboe pakken voor mij.
ย่าลูกัสวาดอะไรลิซ่าลิซ่าวาดอะไรลูก
Wil ik nog niet zeggen.
โอเค
Lisa doet wel. Kijk. Kijk. Nee, niet goed.
เอา
Dat niet. Dat niet.
สีบางอันมันก็ไม่ออกใช่ไหม
Die. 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 Probeer maar. Doe. Die.
Nee, die ook.
Die ook niet?
Die ook. Die.
Ja.
Die.
Zie? Ja, oké.
Kan niet, kan niet.
Ja, kan niet.
อ๋อสีของพี่ฟายา
Du stille dem her, så jeg også kan låne dem. Nee, kan niet.
กิน
ไม่กินไม่ได้เน่เน่กินไม่ได้กินไม่ได้
กิน
กินไม่ได้
กิน
อ๋อ
คนมากค่ะกว่านี้ไม่ญาติกัน
เอาแล้วได้ละได้ได้บ้านของเขาแล้วเหรอเอาลูคัสอันนี้ก็ได้
เออ ให้ลูกกัดอันใหม่ลิซ่าเอาของลูกัดไปแล้ว
เดี๋ยว พายานี่นะคะ
พยาบาลไหม
พายาไม่วาดเหรอลูก พายาวาดไหม ครับ พายามาวาดกับเพื่อนเร็ว มาเร็ว มาวาดเร็วๆพี่ลาวาด ว้าวมอยลูคัสมอย
Blond.
ค่ะมาวันแรกเด็กๆก็จะเกรงๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าคุยกันคนละภาษานะคะ ไม่กล้าที่จะถามกันทักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามีความที่จะอยากเล่นด้วยกันมากๆเลยนะคะ ลูกัสเห็นพี่อัญญาทำอะไรนะคะ ก็พยายามที่จะแบบทำตามค่ะ เพราะว่าอยากจะเล่นกับเขานะคะ
ลิซ่า
Ja, dat blijft even doen, Ja, dat is een... Dit is geen haai. Dit is een vuurstaart, want hij krijgt
ไหนพี่อัญญาวาดอะไรพี่อัญญา
rode vinnen.
Klar, prøv, prøv at sige det. Prøv at gøre det.
Battery.
Battery.
Ah, see.
Far, den også den der.
ขี่ซ้ายกับขี่ขวาตำกันได้บัดนี้เด้อ
Kan nu ook uh,
เดี๋ยวดูซิไฟย่าวาดอะไร
Oh yes.
ไฟย่าทำรูปหัวใจเห็นไหม
Heb je ook black?
I cannot.
โมลิซ่ามึงปิดประตูเลยเด้อมึงกูเข้าเด้อเท้า
ลิซ่ามาดูนี่อยู่กับป้ามอนนี่ลิซ่าเยอะเลย
ลิซ่ามาแล้ว อายาเห็นพาน้องเล่นเดี๋ยวว้าว ไหนลิซ่าเล่น นี่จะจับมันนี่ลูก
เสร็จแล้วพี่ลูกัสเสร็จแล้วไหนดูลูกว้าวสวยมากครับเรือไททานิกอะ เรือไททานิก
เอาพายากดได้ไหมจับพายากดตรงนี้นี่
เอาไปแล้ว คุณลุงวลิกก็สรรหาของเล่นมาให้หลานเล่นนะคะ <laughs> ลิซ่า เห็นไหมลุงวลิกได้อะไรนี่ลูก
เหมาะมากเลยถือแบบนี้มา
โอ้
Just give her.
<laughs> ลุงวลิกเอาอะไรมาให้ลิซ่าขอบคุณค่าด้วยนะ เดี๋ยวสิบอกมาขอบคุณค่ะ ลิซ่าขอบคุณค่าด้วยนะ ขอบคุณค่าลิซ่า ขอบคุณค่าแล้ว ลิซ่า ลิซ่าขอบคุณค่า ลิซ่า thank you well thank you
Five, six, five.
อะไร ปูเสือมันอยู่ไหนดูดีๆ นางไม่เห็นนางนางไม่เห็นแมวนะคะ แมวอยู่ตรงลิซ่าลิซ่าไม่เห็นจริงๆเหรอไม่เห็นจริงๆเหรอ หาดีๆ หาแมวมาพอลิซ่ามันอยู่ตรงนี้ลูกเห็นไหมนี่ แมวอยู่นั่นน่ะ เห็นแมวไหมมันมันมันแอบลิซ่ามันกลัวลิซ่าน่ะเอาไม่เห็นจริงๆเหรอหาดีๆมานี่มานี่สิหาดีๆแมวอยู่ไหนแมว นางไม่เห็นแมว แมวก็นอนลิซ่า เอาอยู่ในนั้นก็มีแมวหนึ่งตัว นี่ไงตัวหนึ่งเห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่ นี่เห็นไหมเออคือบ่เห็นเดี๋ยวนี้นี่เดี๋ยวมันอยู่ไหนนี่แม่นี่แม่นี่แม่ซ่าซ่านี่แม่นี่ เออบ่เห็นดิเดี๋ยวนี้
It's you.
อย่าอีกซี่ยาวอย่าเออเอาได้ <laughs> จับแมวโอ้ยเอาไปจนได้ โอ้ยเร็วเร็วเร็วจับได้ไหมทันแมวบ่เอา
หมูมันไม่มีที่แล้ว
Yummy.
วันนี้กินปิ้งย่างกันนะคะ วันนี้กินหมูกระทะกันนะคะ
ค่ะวันนี้ พี่สาวจัดปิ้งย่างให้นะคะต้อนรับวันแรกที่เดนมาร์กนะคะ
มวน มวนกุ๊บ
ม่วนกรุ๊บค่ะเด็กหน่อย
เบิงมือย่าง อันนี้มือย่าง อันนี้ผู้ช่วยย่าง
ครั้งแรกที่ใช้ตะเกียบ เห็นพี่อัญญาใช้ตะเกียบก็จะใช้กับพี่อัญญา
ว้าว
ลูกัสบอกว่า เห็น
You have good.
พี่อัญญาทำอะไรก็จะทำตาม พี่อัญญาวาดรูปบนบนไม้ก็ไปเอามาทำตาม
Yeah. Yeah. You did.
ครัวกับใส่ตำกันมน <laughs> เที่ยงกันบลสู
อืมใส่กัน
ค่ะเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ กินปิ้งย่างก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
I'm I'm put เอ่อ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอีสานฮอลแลนด์ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะอ่ะฝากให้น้าหน่อยลิซ่าฝากให้น้าหน่อยสิ ฝากกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
Like, share, subscribe, doe een krap.
อ่ะ
Bye bye.
เอาพี่ลูกัสกับพี่อัญญาพร้อมกัน samen เอาลูกัสฝากกดไลค์ samen
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่ะพี่อัญญาทีนี้ <laughs> ฝากกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย